สวัสดีครับ วันนี้แมนพามาพบกับที่นาอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมา ที่มีเนื้อที่ทั้งหมด สอง ไร่ เอกสารจะเป็นโฉนดครุฑแดง เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา ห้าแสน บาทยกแปลงนะครับ และตรงบริเวณนี้จะติดคลองส่งน้ำไส้ไก่ ติดคลองถึงอ้อมที่ดินเลยครับผมแล้วก็ทำนาได้ปีละ สองถึงสาม ครั้งเนื่องจากมีน้ำใช้ตลอดทั้งปี และที่ดินแปลงนี้ก็จะใกล้ตัวอำเภอขามทะเลสอเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายในตัวอำเภอขามทะเลสอ สนใจติดต่อสอบถามแมนได้นะครับ ตามเบอร์โทรใต้คลิปวิดีโอครับ หรือว่าอยากรับชมคลิปวิดีโอเต็มสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชครับ และที่ดินแปลงนี้จะห่างจากมอเตอร์เวย์สาย เอ็ม หก เพียงแค่ แปด กิโลเมตรครับ ที่ดินเนื้อที่ สอง ไร่ราคาถูกนะครับ หาไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าสนใจติดต่อสอบถามแมนได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ